เซ็กซี่เซ็กซี่ สวัสดีค่ะ
นี่เห็นข้างรถหรือเปล่า โอ้ยโน่นโน่น
โอ้ เป็นไงล่ะ
ชัดเจน
เดี๋ยวให้กล้องไปเล่นใกล้ๆหน่อย เดี๋ยวให้กล้องไปเล่น
โอ้ยพี่แล้วทำไมมันใหญ่จังเลยอะ
เขาอยากพูดวันนี้ไม่เห็นเขาพูดเลย
เอาเฮ้ยใจเย็น
ที่แล้วมันยังไม่ใหญ่เท่านี้
อย่าทะเลาะกัน
ตอนนี้นะคะเราก็เสร็จจาก
ยัง ไปเลยเอาเลย
ตอนนี้นะคะเราก็เสร็จจากเรื่องแล้ว
ครับ
เราจะไปอีกเรื่องนึง
ครับ
ซึ่งเราจะขึ้นรถ
ครับ
ไปเจอกันบนรถค่ะ
ครับผม